ดวงชะตาของชาวราศีเมษในเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนตนุรักษ์ของชาวราศีเมษคือดาวอังคารครับการที่ดาวอังคารของคุณนั้นโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของภพพันธุตรงนี้เท่ากับว่านะครับชีวิตของชาวราศีเมษจะมีชีวิตในการที่ฝักใฝ่ถึงการอยากจะสร้างฐานะตนเองขึ้นมาหรือหลายคนก็อาจจะอยากมีรูปแบบของชีวิตที่อยากจะมีบ้านมีรถนะครับที่จะเกิดขึ้นในลักษณะของการลงหลักปักฐานได้มั่นคงขึ้นกว่าเดิมเช่นเดียวกันเพราะภพนี้เป็นภพเรือนของพันธุนั่นเองแต่เนื่องจากว่านะครับดาวประจำตัวของคุณคือดาวอังคารนั้นโคจรติดตำแหน่งเป็นนิจนี่ก็คือจุดตำแหน่งที่ค่อนข้างที่จะอ่อนแอต่ำต้อยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับจุดจังหวะของการที่เรียกว่าดาวประจำตัวอยู่ในจุดที่ต่ำต้อยอ่อนแอตรงนี้มันก็จะทำให้ชีวิตของชาวราศีเมษเองจะเป็นลักษณะของการที่จะขับเคลื่อนไปแบบมีอุปสรรคเจอปัญหาเจอการขับเคลื่อนที่ติดติดขัดขัดนะครับมันจะทำให้ตัวของคุณเองมักจะพบเจอเกี่ยวกับการขัดแย้งหรือรูปแบบของการที่ต้องแก้ปัญหาได้อยู่เรื่อยๆเช่นเดียวกันเพราะพลังงานของดวงดาวนั้นนะครับค่อนข้างอยู่ในจุดที่จะต้องพบเจอเกี่ยวกับขวากหนามเกิดขึ้นนั่นเอง นอกจากนั้นนะครับพลังงานของดาวอังคารของคุณที่ติดตำแหน่งเป็นนิจนั้นมันก็อาจจะบั่นทอนให้จิตใจของคุณบางครั้งบางคราวก็จะมีจิตใจที่ห่อเหี่ยวหรือท้อแท้สิ้นหวังเกิดขึ้นกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกัน ฉะนั้นช่วงเวลานี้ของชาวราศีเมษชีวิตของคุณนั้นอาจจะรู้สึกอึดอัดใจสักหน่อยหนึ่งโดยเฉพาะนะครับหลังจากในช่วงของวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนช่วงจังหวะนั้นนะครับดาวอังคารจะทำการโคจรพักองศาเกิดขึ้นหรือเรียกว่าเดินถอยหลังโคจรวิปริตนั่นเองทำให้พลังงานชีวิตของชาวราศีเมษเองจะมีจุดของการเริ่มถดถอยหรือคุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณนะครับหมดแรงหมดกำลังใจบางอย่างเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน ก็ต้องเฝ้ารอนิดนึงนะครับในชีวิตที่จะกลับมาดีอีกครั้งหนึ่งเมื่อดาวอังคารหลุดพ้นเข้าไปสู่ในเรือนของราศีสิงห์นั่นเอง ซึ่งช่วงจังหวะนี้นะครับในช่วงจังหวะดาวอังคารอ่อนแอตรงนี้ชาวราศีเมษอาจจะพบเจอเกี่ยวกับสถานการณ์ของจิตใจที่ไม่ค่อยมั่นคงนักนั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของชาวราศีเมษกันบ้างนะครับ สำหรับดาวประจำตัวด้านการงานของชาวราศีเมษคือดาวเสาร์นะครับการที่ดาวเสาร์ของคุณนั้นโคจรเข้าไปสู่ในภพเรือนที่เรียกว่าเป็นภพลาภะเท่ากับว่าการงานของคุณยังมีจุดของการที่ขับเคลื่อนได้ดีอยู่หรือรูปแบบการงานเองก็ยังมีรูปแบบของการเติบโตกับเขาได้อยู่เช่นเดียวกัน ยิ่งดาวพระอาทิตย์นะครับที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนั้นเพ่งเล็งกับตัวของคุณเกิดขึ้นแบบนี้เท่ากับว่านะครับชาวราศีเมษในช่วงเวลานี้คุณก็จะมีความก้าวหน้าเกี่ยวกับในเรื่องการงานเป็นอย่างดีหรือธุรกิจของคุณยังพอขับเคลื่อนได้เป็นอย่างดี ฉะนั้นนะครับอาจจะมีอุปสรรคนิดหน่อยจากพลังงานของดาวที่เป็นอุปสรรคของคุณก็คืออิทธิพลของดาวตนุรักษ์ของคุณติดตำแหน่งเป็นนิจมันก็อาจจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นระหว่างทางแต่ว่านะครับในเรื่องราวของเป้าหมายความสำเร็จแล้วล่ะก็มันก็ยังได้รับการ support จากพระอาทิตย์ที่ยังเพ่งเล็งตัวของคุณอยู่แบบนี้มันก็ยังเป็นจุดของการขับเคลื่อนและก็ช่วยเหลือให้ตัวของคุณเองนะครับยังได้สำเร็จตามเป้าหมายเกิดขึ้นได้อยู่เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นชาวราศีเมษนะครับในคนไหนก็แล้วแต่ที่คาดหวังเกี่ยวกับการเติบโตเรื่องการงานที่จะเติบโตได้แล้วแล้วก็คุณก็จะมีโอกาสที่จะลงหลักปักฐานและก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นได้อยู่นั่นเองแต่ว่านะครับพอหลังจากในช่วงดาวพระอาทิตย์ย้ายในวันที่สิบหกพฤศจิกายนแล้วล่ะก็เพราะอาทิตย์ย้ายเข้าไปสู่ในเดือนพิจิกอาจจะทำให้อุปสรรคต่างๆนะครับของคุณเริ่มเกิดขึ้นในเรื่องราวของเป้าหมายชีวิตที่คาดหวังความสำเร็จก็อาจจะมีความล่าช้าหรือรูปแบบของอุปสรรคต่างๆให้คุณต้องรอคอยอยู่หรือมีสิ่งที่ทำให้คุณเองต้องแก้ปัญหาก่อนอย่างมากมายกันเลยทีเดียวล่ะครับเพราะเนื่องจากว่าดาวอาทิตย์ของคุณจะโคจรเข้าไปสู่ในภพเรือนที่เรียกว่าเป็นมรณะนั่นเองฉะนั้นนะครับในเรื่องการงานของคุณอาจจะเจอจุดสะดุดติดขัดได้บ้างหลังจากนะครับในช่วงของวันที่สิบหกเป็นต้นไปโดยเฉพาะใครนะครับที่ทำงานที่ต้องร่วมมือกันกับลูกน้องบริวารมากมายแล้วล่ะก็ลูกน้องอาจจะสร้างความปั่นป่วนหรือลูกน้องอาจจะสร้างความหนักใจให้กับคุณเกิดขึ้นได้ภายหลังวันที่สิบหกพฤศจิกายนเกิดขึ้นนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านการเงินของชาวราศีเมษก็คือดาวศุกร์นั่นเองครับการที่ดาวศุกร์ของคุณนะครับโคจรเข้าไปสู่ในภพเรือนของมรณะเท่ากับว่าการเงินของคุณอาจจะอยู่ในจุดของการติดติดขัดขัดหรือการเงินมีรายจ่ายเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด ยิ่งนะครับมีทั้งดาวพุธโคจรอยู่ร่วมกันยิ่งเจอทั้งดาวพระเกตอยู่ร่วมกันในภพเรือนมรณะด้วยมันก็จะสร้างความปั่นป่วนให้กับชาวราศีเมษในลักษณะที่คุณเองจะต้องเจอเกี่ยวกับในเรื่องราวของความทุกข์หรือไม่สบายใจเกิดขึ้นในเรื่องของการเงินได้ด้วยเช่นเดียวกัน หรือนะครับบางรายอาจจะต้องเสียเสียเงินกับการรักษาตัวก็ได้เช่นเดียวกันเพราะการเงินอยู่ในมรณะนั่นเอง ซึ่งนะครับต้องอดทนเฝ้ารอหน่อยเพราะหลังจากวันที่เก้าพฤศจิกายนในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีดาวศุกร์ของคุณนะครับจะหลุดพ้นจากภพเรือนมรณะและหลุดพ้นจากตำแหน่งที่เป็นประนะครับถือว่าเป็นจุดของความไม่มั่นคงนั่นเองและเขาก็จะโคจรได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรอยู่ในเรือนของราศีธนูกันเลยทีเดียวซึ่งถือว่านะครับเป็นเรือนของพฤหัสขณะที่ดาวพฤหัสบดีนะครับก็โคจรเข้าไปสู่ในเรือนการเงินของคุณเขาเรียกว่าได้ตำแหน่งเกษตรสลับเรือนกันเพราะฉะนั้นดาวพฤหัสเจ้าเรือนของธนูโคจรไปอยู่ในเรือนศุกร์ดาวศุกร์เจ้าเรือนของพฤษภโคจรไปอยู่ในเรือนธนูแบบนี้เรียกว่าได้ตำแหน่งอนุเกษตรหรือเกษตรสลับเรือนกัน มันก็จะทำให้นะครับในเรื่องราวการเงินของคุณแข็งแรงขึ้นมากมายเลยทีเดียว การเงินของคุณจะมีโอกาสขับเคลื่อน และก็ประสบความสำเร็จขึ้นอย่างมาก ใครคาดหวังการเงินอยู่ในช่วงเวลาหลังจากวันที่เก้าคุณก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ดีมาก แต่นั่นแหละครับมันอาจจะต้องมีการฝ่าฟันก่อน เพราะนะครับดาวศุกร์เองติดตำแหน่งเป็นมหาจักร มหาจักรก็คือความต้องต่อสู้ดิ้นรน ความเหนื่อยการต่อสู้ หรือต้องฝ่าฟันอุปสรรคอย่างมากมายก่อน จึงจะประสบความสำเร็จได้นั่นเอง แต่อย่างน้อยๆความหมายของมหาจักรมันก็การันตีว่าอย่างน้อยๆคุณก็ถึงเป้าหมายได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะครับก็ต้องบอกว่าในเรื่องการเงินของคุณในช่วงหลังจากวันที่เก้านะครับพฤศจิกายนเป็นต้นไป รูปแบบการเงินของคุณจะมีเกณฑ์การแปลเปลี่ยน เป็นในรูปแบบที่จะทำให้คุณเองมีความสำเร็จเกิดขึ้น หลังจากก่อนหน้านั้นก่อนวันที่เก้าลงมา คุณอาจจะติดติดขัดขัดมีรายจ่ายเยอะ มีความทุกข์เรื่องการเงินอยู่นั่นเอง แต่พอหลังจากวันที่เก้านะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นใจให้กับคุณทั้งหมด ไม่ว่าใครที่รอคอยเงินก้อนใหญ่ หรือใครที่คาดหวังเกี่ยวกับการเงินของการช่วยเหลือแล้วแล้วก็คุณก็จะประสบความสำเร็จได้ดีมากๆ เพราะนอกจากนั้นนะครับดาวการเงินของคุณคือดาวศุกร์ก็ยังโคจรเข้าไปสู่ในภพสุภาอีกด้วย ภพสุภานะครับก็คือภพเรือนของการที่เรียกว่าคุณจะมีโอกาสได้เงินจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือสถาบันการเงินได้ด้วยเช่นเดียวกัน ฉะนั้นใครนะครับที่คาดหวังว่าต้องการเงินกู้ ต้องการเงินอนุมัติจากสถาบันการเงินแล้วแล้วก็ช่วงเวลานี้ถือว่าคุณจะมีโอกาสในการลงตัวเกี่ยวกับสถาบันการเงิน อนุมัติวงเงินให้กับคุณได้สูงกันเลยทีเดียว หรือใครนะครับต้องการคาดหวังเกี่ยวกับการกู้ยืมแล้วแล้วก็ช่วงเวลานี้คุณก็จะได้รับเกณฑ์การช่วยเหลือได้ด้วยเช่นเดียวกัน ยิ่งดาวพฤหัสโคจรอยู่ในเงินแบบนี้ด้วยแล้วก็เท่ากับว่าตัวของคุณเองมีความสำเร็จในการเงินอยู่แล้ว แต่เพียงแค่ว่าเฝ้ารอจังหวะที่ดาวศุกร์อยู่ในเกณฑ์ก่อน ฉะนั้นจังหวะนี้แหละครับดาวศุกร์อยู่ในเกณฑ์แล้ว ฉะนั้นชาวราศีเมษเองก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้เงินก้อนใหญ่ได้เงินก้อนโต และก็สำเร็จในสิ่งที่คุณมุ่งหวังเกี่ยวกับการเงินเกิดขึ้นได้นั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณกันบ้างนะครับ สำหรับดาวประจำตัวด้านความรักของคุณก็คือดาวศุกร์เช่นเดียวกัน การที่ดาวศุกร์นะครับจะเป็นตัวแทนทั้งดาวความรัก หรือเรือนปัตตนิ และก็เป็นตัวแทนทั้งเรือนของกดุมภะหรือเรือนการเงิน โคจรนะครับหลุดออกมาจากเรือนมรณะเข้าไปสู่ในภพสุภะเท่ากับว่าก่อนหน้านั้นนะครับขณะที่ดาวศุกร์อยู่ในเรือนมรณะ ด้านความรักของคุณจะเจอกับจุดติดขัด มีปัญหา มีเรื่องราวของการไม่เข้าใจระหว่างคุณกับคู่ครองเกิดขึ้นได้ มีรูปแบบกันที่คุณจากคู่ครองอาจจะมีโอกาสทะเลาะกัน หรือนะครับบางคู่อาจจะมีเกณฑ์การแยกทางกันเกิดขึ้นเลยทีเดียว แต่พอหลังจากนะครับดาวศุกร์โยกย้ายเกิดขึ้นหลังจากในวันที่เก้าแล้วล่ะก็เหตุการณ์ต่างๆกลับแปลเปลี่ยน นะครับความรักของคุณก็จะเริ่มดีขึ้น ลงตัวขึ้น มีความสำเร็จมากขึ้นนั่นเอง ใครที่โสดอยู่นะครับคุณก็พอลุ้นได้หลังจากวันที่เก้าเกิดขึ้นนั่นเอง แต่เนื่องจากว่าดาวประจำตัวของคุณอาจจะอยู่ในจุดที่อ่อนแออยู่ มันก็ยังเป็นลักษณะของการที่เรียกว่าชีวิตของคุณก็ยังมีความรู้สึกว่ายังไม่ค่อยได้เจอกับคู่ที่ถูกอกถูกใจสักเท่าไหร่นั่นเอง ฉะนั้นนะครับคนที่โสดอยู่อาจจะยังไม่ค่อยลงตัวมากนักกับคู่ที่คุณรู้สึกพึงพอใจ แต่ก็จะมีคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณได้ด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความเข้าใจต่างๆก็จะเริ่มดีขึ้น มีความประสานความเข้าใจได้มากขึ้น หรือใครก่อนหน้านี้ที่ระหองระแหงเรื่องความรัก ก็จะมีการที่เรียกว่าจะกลับมาง้อหรือขอคืนดีกันเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นช่วงจังหวะความรักของคุณนับตั้งแต่วันที่ เก้า พฤศจิกายน ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีเป็นต้นไปครับ เมื่อดาวศุกร์โยกย้ายกันมาแล้ว จะติดตำแหน่งเป็นมหาจักรแบบนี้ เท่ากับว่าความรักของคุณจะเริ่มดีขึ้น คลี่คลายขึ้น สำเร็จมากขึ้น มีความสุขในความรักมากขึ้นเกิดขึ้นนั่นเอง ฉะนั้นก็ถือว่านะครับอดทนเฝ้ารอหน่อย หนึ่งถึงเก้า นะครับอาจจะยังเป็นจุดของการติดขัด แต่หลังจาก เก้า เป็นต้นไปนะครับก็จะเป็นจุดรูปแบบที่เรียกว่าความรักเริ่มลงตัวนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องความรักของคุณก็จะดีขึ้นในช่วงของวันที่ เก้า นั่นเอง และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีเมษสำหรับในเดือนพฤศจิกายนนี้ ก็ต้องบอกว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้ของชาวราศีเมษนั้น ถือได้ว่าเป็นเดือนที่คุณอาจจะมีจุดของการติดติดขัดขัดได้บ้าง มีความรู้สึกหรือจิตใจที่ห่อเหี่ยวเกิดขึ้นได้บ้าง หรือคุณรู้สึกว่าพลังงานขับเคลื่อนของคุณนะครับเริ่มหมดแรงหมดไฟเกิดขึ้นได้กับเขาเช่นเดียวกัน แต่นะครับอย่างน้อยๆในเรื่องการงานของคุณเองก็ยังพอมีจุดความสำเร็จให้คุณได้ชื่นใจกับเขาได้อยู่ เช่นเดียวกันครับกับในเรื่องการเงินถือว่าเป็นจุดจังหวะการเงินที่ลงตัวกันเลยทีเดียว โดยเฉพาะหลังจากวันที่เก้านะครับเป็นต้นไปเช่นเดียวกับความรักว่ามันจะเริ่มดีขึ้นทั้งการเงินและก็ความรักของคุณนั่นเอง ก็อดทนเฝ้ารอหน่อยนะครับ ทิศทางของในเรื่องราวของดวงชะตาต่างๆ ก็จะเริ่มคลี่คลายแล้วก็ดีขึ้น โดยเฉพาะเงินและรักของคุณนะครับ หลังจากวันที่ เก้า เป็นต้นไป แล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับคำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่าง ส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่าง เช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมีสามปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่หนึ่งคือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สองนะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับ เล็ง กุม หรือโยก หรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดี แต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สามคือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและสามสิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ
อืม